สวัสดีครับ ผมตี๋นำพาร์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวการติดตั้งโปรแกรม grandMA ทู on พี ซี นะครับ แล้วก็โปรแกรม เอ็ม เอ ทรี ดี นะครับ ว่าติดตั้งอย่างไร แล้วก็เชื่อมต่อการใช้งานระหว่าง สอง โปรแกรมนี้อย่างไรนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยต้องหาโหลดโปรแกรมนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะหาโหลดจากเว็บของ เอ็ม เอ Lighting ก็ได้นะครับ หรือว่าจะหาโหลดที่หน้าเพจผม ซึ่งผมก็หาลิงก์มาให้แล้วนะครับ ก็ไปที่เพจของตี๋นำพาร์นะครับ แล้วก็จากนั้นไปที่แถบของโน้ตนะครับ ตรงโน้ตนี่นะ แล้วก็จะมีผมจะมีลิงก์ของโปรแกรมขึ้นมานะครับ อาจจะมีลิงก์โหลดโปรแกรม grandMA ทู on พี ซี แล้วก็ เอ็ม เอ สาม ดี นะครับ ก็คลิกโหลดได้เลยนะครับ โอเค พอโหลดมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้เป็นไฟล์สองไฟล์แบบนี้นะครับ เริ่มติดตั้งโปรแกรมไหนก่อนก็ได้ ลอง เอ็ม เอ on พี ซี ก่อน เดี๋ยวมาคลิกเข้าไปนะครับ โอเค กด next ไปเรื่อยๆครับ โอเค พอโปรแกรมมันขึ้น complete นะครับ เราก็กด next อีกนะครับ โอเค จากนั้นเราก็อาจจะอ่ากด finish นะครับ ก็คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไอคอนตัวนี้ขึ้นมานะครับ ต่อไปเราจะมาติดตั้งโปรแกรม เอ็ม เอ ทรี ดี นะครับ กด double click เข้าไป กด next ไปเรื่อยๆครับ อ่ารอมาติดตั้งจนกว่าจะเสร็จนะครับ โอเค พอมาติดตั้งเสร็จมันอ่าเราก็กด finish นะครับ ก็คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้โปรแกรม เอ็ม เอ ทรี ดี ขึ้นมานะครับ โอเค จากนั้นเราจะ อ่าลองเข้าไปในโปรแกรม grandMA ทู พี ซี ก่อนนะครับ หน้าตาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ครั้งแรกก็กด เลื่อนมาให้สุดก่อนนะครับ แล้วกด agree นะครับ โอเค แล้วก็ติ๊กว่าไม่ต้องโชว์อีกแล้วนะครับ ติ๊กออกนะครับ แล้วกดกดโอเค โอเค หน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นะครับ อ่าหลักๆคร่าวๆเป็นแบบนี้ครับ ก็คือแถบบนฝั่งซ้ายมือนั่นจะเป็นส่วนของการปรับ attribute นะครับ หรือว่าภาษาว่าเราเรียก channel นะครับ พวกอ่า pan tilt dimmer color อยู่โซนนี้นะครับ อ่า โซนที่เป็นจุดๆไข่ปลานี่นะครับ เป็นโซนพื้นที่การทำงานนะครับ ซึ่งเราสามารถ add เมนูไป ไปใส่มันได้นะครับ สามารถเลือกเมนูได้นะทางของโปรแกรมเนี่ยเขาไม่ได้ fix มานะครับ เราสามารถจัดการเองได้ เลยนะครับ โอเค ส่วนข้างล่างคือเป็น ส่วนของแท็บบันทึกโปรแกรมนะครับ อ่าโอเคแล้วก็ <coughs> ส่วนของ ตรงนี้ นะครับเป็นส่วนของ โหมดพวก calling ในการเรียกนะครับในการเรียกใช้นะครับ เช่นอย่าง บอร์ด Avolites นะครับต้องการเรียก feature ที่ หนึ่ง แล้วก็กดปุ่ม กดปุ่ม feature ที่ หนึ่ง ได้เลยนะครับ แต่ว่าบอร์ดของ เอ็ม เอ เนี่ยคือจะเรียกจะเรียก feature ที่ หนึ่ง ก็กด feature ก่อนแล้วกดเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ please ก็คือ enter นะครับประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ เป็นโซนของพวกฟังก์ชันนะครับ เลือก on off พวก เกี่ยวกับ playback นะครับ แล้วก็อันนี้คือพวก tool setup backup นะครับ เกี่ยวพวกการจัดการโปรแกรมนะครับ ตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของแถบขวามือนี้จะเป็น ตัวเลือกการโชว์หน้าจอนะครับ แถบหน้าจอนะครับ ซึ่งมันจะมีหน้าจอซ้อนหลายหน้าจอให้เราเลือกนะครับลองกดดูนะครับ item ที่หนึ่งนะครับ เป็นหน้าจอทำงานต่างๆนะครับ มีหลายหน้าจอเปล่าๆนะครับ ให้เราจัดการเองนะครับ execute ก็คือ playback นั่นเองนะครับ ภาษา Avolites เรียก playback ของ เอ็ม เอ เขาจะเรียก executor นะครับ อ่านี่จะมี สิบห้า สไลด์นะครับอ่า executor นี้ก็มี สิบห้า สไลด์เช่นกันนะครับ แล้วก็สกรีนสองนะครับ สกรีนสาม สกรีนสี่นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ทำงานถ้าเราเลือกสรรเอาเองนะครับ ข้างล่างก็เป็นตัวเหมือนตัว fader นะครับ เป็นตัว บันทึกโปรแกรมนะครับ ฝั่งช่องนี้ก็คือเอาไว้บันทึกหน้าทำงานเราได้นะครับ เราสามารถเซฟได้นะครับ จัดเรียงแล้วมาเซฟเอาก็ได้นะครับ แล้วก็นี่คือ Command Overlay นะครับ บางทีเราอยู่หน้าอื่นเนี่ย เราจะทำเรียกฟังก์ชันกดเมนูต่างๆเนี่ย เราต้องเราไม่ต้องกลับมาที่หน้าแรกนะครับ เราสามารถกด Command Overlay ได้เลย มันก็จะเด้ง ปุ่ม Command ขึ้นมา ปุ่มคำสั่งขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้ก็คือ <coughs> full นะครับ Override ก็คือเรียก locate นะ บอร์ดนี้เรียก full นะครับ highlight เอาไว้เรียกตัว highlight ขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนนี้ก็เอาไว้ปรับพวก pan tilt ได้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูกัน เดี๋ยวต่อไปไปดู เอ็ม เอ ที ดี บ้างนะครับ เดี๋ยวมาคลิกเข้าไป อ่ะโอเค อันนี้เป็นพื้นที่เปล่าๆนะครับข้างล่างก็เป็นพวกอุปกรณ์นะครับ เราสามารถ add เข้าไปได้นะครับ พวกเวทีอะไรต่างๆนะครับ แต่ไฟเราไม่ต้อง add นะ ไฟเนี่ยถ้าเรา patch ใน เอ็ม เอ เนี่ย เดี๋ยวมันจะเด้งไปในอ่า เอ็ม เอ ที ดี เองนะครับ เรา add พวกอุปกรณ์อย่างอื่นเข้าไป นะครับ พวกทับพวกอะไรเข้าไป ครับ เช่นเอาเอาเวทีอ่าเอาตัว กรองเข้าไปนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับก็ปรับเอาได้ ครับ เราสามารถเลือกปรับขนาดอะไรได้หมดเลยนะครับ ปรับขนาดได้นะครับ ปรับเอาเลยว่าจะ ขนาดเท่าไหร่นะครับ ฝั่งขวามือนี่นะครับผม โอเค แล้วก็ ในส่วนนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นรูปหัวใจแตกอย่างนี้ก็คือว่ายังไม่เชื่อมต่อกันนะครับสองโปรแกรมนั้นจะทำงานเชื่อมต่อกันยังไงก็มี <coughs> มีวิธีการเซต ไอ พี อยู่นะครับ โอเค เริ่มต้นเลยเราต้องสร้าง session ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมองหากันไม่เจอเนาะ สร้าง session ก็ไปที่ Setup นะครับ Setup จากนั้นไปที่ เอ็ม เอ Network Control นะครับบรรทัดแรกนี่นะ โอเค จากนั้นเราก็เลือก Station ไอ พี นะครับ ว่าจะสร้าง session เนี่ย ไอ พี เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง basic เลยให้เลือกเป็น session ไอ พี ของ local นะครับ เป็นเป็น ไอ พี ของเฉพาะโปรแกรมมันนะครับได้แก่ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ โอเค เมื่อเราเลือกปุ๊บเนี่ย ก็ปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่ โอเค เข้าไปใหม่ครับ มี control นะครับ แล้วก็ create session นี่ครับ สร้าง session ขึ้นมานะครับมาแล้วนะครับ โอเค เราสร้างแล้วตอนนี้นะ ต่อไปเราไปที่ เอ็ม เอ ทรี ดี บ้างนะครับ ไปตั้งค่ามันต้องตั้งค่า ไอ พี ให้ตรงกันนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ไฟล์ จากนั้นไปที่ setting ครับ แล้วก็ไปที่ network นะครับ แล้วก็ปรับ ไอ พี ให้ตรงกันนะครับ ก็ตั้งแต่ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ โอเค แล้วก็ออกนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมใหม่เช่นเดิม ถ้าไม่ออกเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยน ไอ พี ให้นะครับ <coughs> โอเค เราได้มาละจากนั้นเราไปที่ เอ็ม เอ ครับ ไป add สาม ดี เข้าสู่โปรแกรมนี้นะครับ ไปที่ เอ็ม เอ Network Configurator Configuration นะครับ จากนั้นไปที่แท็บ สาม ดี นะครับกด add ขึ้นมา มันก็จะเจอนะครับ จะเจอต่างแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยยังไม่เจอนะครับ ต้องไปเปิด Session Member ก่อนนะครับโดยการคลิกคลิกขวาที่หน้าต่างช่องนี้นะครับ แล้วก็ไปติ๊ก user นะครับ ให้เป็น administration หนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็กด X ได้ได้เลยนะครับ สังเกตดูหัวใจเป็นสีเขียวแล้ว โอเค เชื่อมเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ เราเรา patch ปุ๊บเนี่ย มันจะมีไฟเด้งมาที่นี่เองเลยอัตโนมัตินะครับ อ่ะโอเค เราเราเข้าสู่การ patch กันดีกว่า <coughs> นะครับ อ่าเริ่มต้นการ patch ไปที่อ่ากดปุ่ม Setup นะครับ จากนั้นมาทางฝั่งซ้ายครับ เลือก Patch and Feature Schedule นะครับ จากนั้นก็ตั้ง layer นะครับ บอร์ดนี้จะจะสร้างไอ้ fixture เป็น layer นะครับ เราสามารถเป็นสร้างเป็น layer ของไฟพา layer ไฟ beam อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับอันนี้ผมเขียนมั่วๆไปก่อนเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ จะเลือก fixture โดยจาก library หรือว่าเลือกเป็นแบบ dimmer ก็คือพวกใช้กับไฟพานะครับ เราต้องเลือกจาก from library เนาะ โอเค แล้วก็เลือกได้ว่าจากจากแฟลชได้หรือจากอะไรกดตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้า internal ก็คือว่า library ที่ที่อยู่ในโปรแกรมมาแล้ว ครับจากนั้นเราก็ใส่ fixture เข้าไป เช่นผมต้องการจะ patch beam นะครับ รุ่น Sharpy นะ Sharpy H A R P Y นะครับ จากนั้นเลือกเอารุ่น Standard Lamp On นะครับ อ่าแล้วเช็คข้างล่างดูว่า Channel ตรงหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงแล้วก็ Import เข้าไป กด Import จากนั้นตั้งจำนวนนะครับว่าจำนวนกี่ตัวนะ อ่าเช่นผมสัก แปด ตัว เอา สิบหก ตัวแล้วกัน สิบหก ตัว Fixture ไอ ดี นะครับ ก็เหมือนปุ่ม Fixture บนบนบอร์ด Ambilight นะก็ต้องการวางไว้ที่ปุ่มไหนนะครับอ่าผมก็เริ่มต้นที่ปุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วน Channel ไอ ดี ไม่ต้องใส่เป็นศูนย์ครับ เพราะว่านี่เป็นอ่าเป็นเป็นเป็น fixture ไม่ได้เป็นอ่าพวก dimmer นะครับ ถ้า dimmer จะใส่ค่อยใส่กรอก Channel นะครับ <coughs> แล้วก็จากนั้นเนี่ย ก็มาดู patch break นะครับ อ่ามันจะเป็นลักษณะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับหนึ่งก็คือให้ออก ดี เอ็ม เอ็กซ์ port ที่หนึ่งนะครับ ส่วน สาม ตัวหลังคือจะ patch ที่ address เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ apply เข้าไป อ่ะก็จะเด้งออกมานะครับดูค่ามีอยู่ สิบหก ตัวเนาะ แต่ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยน channel มันนะครับ ก็ไปที่ fixture type นะครับ ไป edit มัน นะปรับ ปรับได้นะ ปรับเลขตรงนี้ได้นะครับ ว่าเป็น ปรับเปลี่ยน channel ได้นะครับ บางคนแบบว่า beam รุ่นไม่ตรงอะไรเงี้ย ปรับเปลี่ยนเลข channel ได้เลยนะครับ แก้ไขได้นะ แต่ถ้าเราไม่แก้ไขแล้วก็ออกมานะครับ แล้วก็กด X ได้เลยนะครับ อ่ะ มันจะถามว่า ให้ สักอย่างหนึ่งนะ สักอย่างหนึ่งอ่ะ ให้เราเกิด yes ให้เราเกิด yes นะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูที่ ทรี ดี บ้างนะครับ อ่ะเห็นไหมจะมี beam ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ โอเค เราสามารถกระจาย beam ได้นะครับ beam เห็น อ่า เห็นก้อนเดียวที่จริงมันมี สิบหก ตัวนะ มันวางซ้อนกันอยู่นะครับ เราสามารถวางเรียงให้มันกระจายได้นะครับ โดยการเลือกคุมทั้งหมดนะครับ จากนั้นไปเลือกอะไร อะไรโหมดนะครับ ก็คือเป็นเลือก อ่า ให้มัน ให้มัน อ่า เคลียร์ไปทางขวานะครับ ห่างกันสัก สี่เมตรนะครับ อ่า ในแกนแนว x นะครับ จากนั้นกด apply แต่มันจะเด้งออกจากกันละ ถ้ายังไม่พอก็เพิ่มอีกครับ อ่า หกเมตร เจ็ดเมตร จนกว่าเราจะพอใจนะครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะ ดูนี้บ้าง ที่ไปก่อน <coughs> โอเคถ้าเราต้องการเรียก fixture นะครับต้องอ่าที่ beam ที่เรา patch ไว้นะครับ ก็คือ fixture ที่หนึ่งถึงสิบหก ก็กด fixture หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเรียกหนึ่ง to แปลว่าถึงนะครับสิบหก แล้วก็ please นะครับอ่ะ locate ก็คือกด full นะครับ มันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ เห็นไหม โอเค ต่อไปผมย่อหน้าจอก่อน หน้าจอเล็กไปซะแล้ว โอเค อ่าตอนนั้นผมจะลองเล่น position ดูนะครับ อ่า โดยการเอาเมาส์วางตรงกลางปุ่มนะครับ แล้วใช้ roller ปรับมันก็จะหันให้นะครับ อ่า ถ้าเราเขี่ยขึ้นเขี่ยลงจะเป็นค่าแบบละอ่า แบบ อ่า แบบหยาบนะครับไอ้แบบละเอียดนะครับ ถ้าต้องการแบบค่าแบบว่าให้มันปรับโดยเร็วๆ ก็ใช้คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ใช้ roller จะสะดวกกว่านะครับ roller ของเมาส์นะ อ่าลองดู pan บ้างนะครับ pan โอเค pan นะครับ แล้วก็ลอง color นะครับ color จะเลือกสีไหนก็ปรับเอานะครับ ประมาณนี้ สีเหลืองนะครับ beam อ่า beam ก็จะมีชัตเตอร์นะครับ ปรับชัตเตอร์ได้นะครับ ปรับได้นะช้าเร็วได้ โอเค open แล้วกัน ใหม่กดคลิกเรื่อยๆมันจะมีเมนูซ้อนขึ้นมานะครับ ได้แก่ชัตเตอร์ ได้แก่ทำ frost นะครับ ได้แก่ทำ prism ตรงนี้นะครับใหม่ open นะ โอเค ต่อไปอ่า beam ก็คือทำ frost นะครับ โอเค แล้วก็เอฟเฟกก็คือ การ ทำ prism นะครับโอเค prism มากดตรงกลางนี้นะครับ กดตรงกลางเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก prism นะครับ เห็นไหมมันก็เป็นแฉกออกมานะครับ ถ้าต้องการให้หมุนก็ไปปรับตรงนี้เอานะครับ มาเลยไหมครับ ปรับเร็วช้าได้นะครับ ใช้ roller ของเมาส์นะ หมุนเอานะครับ โอเค เปลี่ยน global ก็ได้นะครับ เปลี่ยน global ดู ประมาณนี้นะครับ โอเค ซิกเคลียร์นะครับ เคลียร์ก็กดเคลียร์ได้เลยนะครับ โอเค จะเลือกใช้งานก็อย่างเช่นต้องการเลือกตัวที่หนึ่งถึงสี่นะครับ ก็กด fixture หนึ่ง to สี่นะครับ โอเค จะมาแล้วเห็นไหมครับ อย่าลืมกด fixture ก่อนนะครับ โอเค ปกติสังเกตนะครับ สมมติเรากด fixture นะครับ แล้วเราเคลียร์เนี่ย มันชอบเด้งไปที่ Channel นะครับ ถ้าต้องการล็อกปุ่มให้อยู่ fixture ตลอดเนี่ยก็กด fixture จากนั้นกด please นะครับ มันก็จะเคลียร์แล้วไม่ไปไหนละ โอเคเช่น feature ที่ เก้า ถึง สิบหก please full ขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะเลือกทีละตัวก็กดไฮไลท์นะครับ กด next มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเขียนเรื่อยๆไหมครับทีละตัว นะครับ หนึ่ง to สิบหก ไฮไลท์ ไหมครับได้มาทีละตัวเห็นไหมครับ โอเคเพื่อง่ายในการเซตนะครับ โอเคต่อไปดูการสร้างกรุ๊ปบ้างนะครับกรุ๊ปนะ สร้างกรุ๊ปแล้วก็คลิกขวาขึ้นมานะครับเพื่อความง่ายในการใช้งานเนาะสร้างกรุ๊ปไปดีกว่ากรุ๊ปหน้ากรุ๊ปหลังกรุ๊ป beam ซ้าย beam ขวานะครับ กรุ๊ปอยู่ในแท็บกรุ๊ปนี้นะครับโอเคย่อนิดนึง อ่าโอเค อ่าผมต้องการสร้างกรุ๊ปนะครับ <coughs> ก็เลือกตัว beam ก่อนนะครับผมจะสร้างรูป beam ฝั่งซ้ายฝั่งขวาและทั้งหมดนะครับ อ่าฝั่งซ้ายก่อนนะครับฝั่งซ้ายก็คือ feature ที่เก้า to สิบหก อ่ะเอา full ขึ้นมานะครับอ่ะจะบันทึกไว้ที่ช่องกรุ๊ปก็กด store นะครับ แล้วก็วางนะครับ ถ้าต้องการตั้งชื่อก็กดเคาะหรือ space bar หนึ่งครั้งนะครับแล้วปรับได้เลยเช่น beam left นะครับโอเค อ่ะต่อไปเคลียร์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  ต่อไปอ่าฝั่งขวาบ้างแล้วกันหนึ่ง to แปด please full ขึ้นมานะครับจะจะกดวางไว้ที่กรุ๊ปก็กด store แล้วก็วางนะครับเป็นชื่อกดเคาะหนึ่งครั้งนะครับก็ beam G T วางนี้นะครับ ถ้าทั้งหมดล่ะก็หนึ่ง to สิบหก please full ขึ้นมานะครับแล้วก็ store แล้วกดวาง อ่ะลองดูครับฝั่งซ้าย full นะครับเคลียร์ฝั่งขวา full clear เห็นไหมครับ <coughs> โอเคสร้างเอฟเฟกต์บ้าง effect effect ก็คือเหมือน shape นะครับเอฟเฟกต์นี่จริงเรา import ได้นะครับ import ก็คือว่าแบบมาเป็นเป็นชุดของมันเลยนะครับหรือว่าเราจะเลือกสร้างทีละตัวของเราเองก็ได้อ่ะลองเลือกเป็นชุดอ่าลองเลือกทีละตัวก่อนทีละตัวก่อน ก็คลิกขวานะครับจากนั้นไปที่ load predefine นะครับอาจจะเลือกโหมดว่าจะเอาเอฟเฟกต์อะไร dimmer size ก่อนลอง dimmer size ดู นะครับ x ครับไม่ปรับอะไร อ่าลอง beam ทั้งหมดนะครับ อ่า full ขึ้นมานะครับลองเข้า dimmer ดูนะครับมาแล้ว อ่าปรับ direction อยู่ตรงนี้ครับ อ่านะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ โอเคอ่าลองปรับความเร็วตรงนี้ได้นะครับ คลิกได้ใส่ความเร็วเข้าไป ช้าหรือว่ายังไงก็ปรับได้นะครับ นี่คือค่า low ค่า high อ่าปรับได้นะครับโอเคค่า fade ปรับได้ไหมครับ ซ้ายขวาได้หมดนะครับ โอเค อ่าลองดู tilt บ้างนะครับ จะสร้าง tilt pan เนี่ยเอฟเฟกขึ้นมาก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ load free new file ไปหาที่ครับหาคำว่า pan tilt circle อยู่นี่นะครับ โอเค X เลยครับอ่าลองกดดู อ่ะมาแล้วครับ เห็นไหม ไปปรับค่า high low ได้นะครับต้องกว้างๆหน่อยนะครับต่ำๆหน่อย โอเค ปรับค่าความเร็วได้นะครับสักหกสิบ ก็จะเร็วขึ้นเห็นไหม อ่าโอเคเอาช้าหน่อยเนาะ โอเคต่อไปถ้าเราต้องการจะ save นะครับ จะ save ก็กด store แล้วก็วาง อ่ะซิเคลียร์ โอเค ต่อไปการโหลดเอฟเฟกทั้งหมดนะครับ ก็เป็นไปตามนี้ ก็ไปที่เข้า Setup นะครับ ไปที่ Import Export นะครับ จากนั้นก็เลือก Import นะครับ เลือก Effect นะ อ่ากดทั้งหมด กดตรง name นะครับ มันจะขึ้นแถบน้ำเงินมาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกด Import X ออกมานะครับ นะ มาเต็มเลย โอ้ มาเต็มเลย แต่ว่ามันจะอยู่เยอะไปเนาะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกกำหนดเองจะ work กว่านะครับ อ่ะลองเลือกดู full นะครับ ลองเลือกเป็นที่ cross ดูนะครับ อาจจะ save ก็กด store นะครับ กดวาง เคลียร์เคลียร์เคลียร์นะครับ โอเค นี่คืออลองเล่นดูครับ กด go นะครับ กด go ถ้าเราเมาส์เขี่ยตรงแถบดำๆนี้นะครับ ก็สามารถปรับ dimmer ได้นะครับ อันนี้เป็นช่องอโปรแกรมแบบเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยแนะนำจะให้มันออกก็ เดี๋ยวนะอ่าไปกดกดที่ตัว Q นะครับ แล้วก็กด stop นะครับ แล้วก็ออก โอเคถ้าเราจะ save ใส่ playback ล่ะ ก็ save ได้นะครับ save ได้ ก็เข้า Sharpie เรียกทั้งหมดก่อนฟูขึ้นมานะครับ อ่าชี้นิดนึง effect effect อ่า pan tilt circle โอเค save ก็กด store นะครับ จากนั้นไปที่ execute นี่ อ่ะกดวางเลยครับ มาแล้ว นะมาได้ไหมครับ ลูดลงลูดขึ้นนะครับ อ่าสังเกตไหมครับว่าทุกครั้งเนี่ยถ้าเราเอาสไลด์ลงเนี่ยมันจะไปที่ตำแหน่งตรงกลางของ beam นะครับ หรือตำแหน่ง locate นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันไปรอก่อนเลยให้ก็กด go ก่อนนะครับ แล้วค่อยๆลูดขึ้นไปนะมันจะไปรอเลยนะครับ อ่านี่กด off กด on นะครับ โอเค แล้วแล้วถ้าเราจะสร้างเฉดล่ะ หรือ chaser เนี่ยนะแบบตาม step ที่เราคิดไว้นะ ก็ทำได้นะครับ อ่า เช่นเราจะสร้างเป็นอ่า ฟูก่อนนะครับ position อ่ะลองเลื่อนขึ้นมา หนึ่งตำแหน่งหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็กด store ไปที่ execute นะครับ อ่าขออันนี้แล้วกันนะครับโอเค เซฟละโอเคต่อไปไปที่เมนูเดิมนะครับหน้าเดิม ตำแหน่งที่สองนะครับ อ่าชี้ฝั่งนี้ จะเซฟก็กด store นะครับจากนั้นก็ไปที่ execute เหมือนเดิมกดวางทับ นะครับอ่าเฉพาะครั้งที่สองเนี่ยมันจะถามว่าเราจะสร้าง second cue ไหมให้เราเลือก create second cue นะครับโอเค step สองเซฟละ อ่าต่อไปหน้าเดิมนะครับ อ่า อ่า step สามต้องการตำแหน่งนี้ก็กด store นะครับไปที่หน้า execute แล้วกดวางอ่าที่สามมาแล้วนะครับ หน้าเดิมนะครับ ฝั่งนี้บ้าง store นะครับ execute แล้วก็กดวาง โอเค อ่ากดหน้า command ขึ้นมาก็ได้นะครับกด clear อ่ะลองเล่นดูครับ อ่าไหมครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่าซึ่งถ้าเราจะสร้าง speed เองนะครับก็ได้นะครับอันนี้คือกด go จะวิ่งไปตำแหน่งเรื่อยๆนะครับให้มันวิ่งอ่าแต่ถ้าเราต้องการให้มันวิ่งเองก็ไปสร้างเป็น chaser นะครับโดยไปคลิกข้างบนนี้ นะครับจากนั้นคลิกว่าฟังก์ชันนะครับเอ้ยโทษครับ option นะครับจากนั้นคลิกฟังก์ชัน chaser นะครับแล้วก็ออกมา โอเค อ่ะมาแล้วเห็นไหมครับวิ่งแล้ว มาแล้วเห็นไหมครับอ่ะต้องการปรับความเร็วทำยังไงก็เราสามารถสร้างปุ่มความเร็วอยู่ใกล้ๆกันได้เลยนะครับก็ไปที่กดข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ฟังก์ชันนะครับจากนั้นก็ติ๊กนะครับอ่าติ๊กช่องที่สองนะครับก็คือ speed ถ้าต้องการ cross ก็ติ๊กช่องสามด้วยนะครับจะมีทั้ง fade ทั้ง speed ขึ้นมาเลยนะครับคลิกออก นะครับเรามาปรับ speed ได้เลยเห็นไหมครับ อ่านี่ โอเค อ่า นี่ก็คือ นะครับลองปิดดูนะครับนี่คือแฟลชนะครับทำงานเลยนะครับ flash go อ่ารอนะครับ swap คือเล่นโซโล่ตัวเดียวนะครับถ้าเล่น swap เนี่ยก็คือโปรแกรมอื่นจะดับนะครับจะเล่นแค่มันตัวมันตัวเดียวนะครับ โอเค back ก็คือดับชั่วคราวนะครับ off ก็คือปิด on เปิดนะครับ กด back ไปเริ่มต้นนะครับ plus นี่คือหยุด นิ่งๆนะครับส่วน learn คืออะไร learn คือเป็นการให้บอร์ดมารู้ความเร็วที่เราต้องการนะครับโดยการจับเวลาระหว่างการคลิกสองครั้งนะครับถ้าเราคลิกสองครั้งติดๆกันมันก็จะเร็วขึ้นนะครับถ้าเราคลิกสองครั้งห่างกันมันก็จะช้าลงนะครับมันเหมือนมันนับจังหวะนะครับอาจจะต้องการ ช้าๆติ๊ก ติ๊กอ่ามันจะช้านะครับมันจะคำนวณให้เราก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดสอง บี พี เอ็ม นะครับ ถ้าเร็วๆก็ติ๊กติ๊กอ่ามันจะเป็นหนึ่งร้อยแปด บี พี เอ็ม แล้วเห็นไหมครับ โอเคอันนี้คือค่าเฟสนะครับค่อยๆหมุน ประมาณนี้ ครับผม โอเคส่วนเอ่อลองลองดูหน้าอื่นบ้างนะครับ ไม่ได้ใช้งานเลย โอเคอ่ะเช่นปรับค่าสีนะครับ ก็ทำได้นะทำเป็น palette เข้าไว้ ค่าสีค่าตำแหน่งต่างๆนะครับแล้วไปที่ preset นะครับ แล้วเขาเลือกเข้ามา โอเค คลิกเคลียร์นะครับ ปิดโปรแกรมก่อน อ่ะแล้วก็เลือก ขึ้นมานะครับ กด full ปรับสีนะครับ ปรับสีเลย สีแดง นะครับ กด store นะครับ วาง มาละสีแดงนะครับ ต่อไป สี เหลืองนะครับ สีเหลืองก็ store ไปที่หน้าสกรีนสองเนาะกดวางประมาณนี้นะครับ โอเค กดเคลียร์ ย่อหน้าสกรีนสองหน่อย โอเค อ่ะ ลองเล่นดูนะครับ สกิล เอาละนะครับสกรีนสอง สีแดงนะครับ สีเหลืองปรับสีได้เลยนะครับ ตามต้องการนะครับแต่เราชอบนะครับ ทำอื่นก็มีนะครับ พวก position ก็คือตำแหน่งนะครับ อะไรเงี้ย ปรับได้หมดเลยนะครับ global ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบ ทำทำแบบนี้เช่นกันนะครับ เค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  โอเค เลือก beam นะครับ แล้วก็ปรับ global ก็ได้ เดี๋ยว save ก็กด store นะครับ แล้วก็วางง่ายๆนะครับ มาแล้วเนาะประมาณนี้ ใช้ก็กดขึ้นมานะครับ มาแล้วนะครับสีแดง สีเหลืองนะครับ ปรับได้เองเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับ อันนี้เป็น basic ไปก่อนนะครับผม โอเคนิดนึง บางทีคนบางคนต้องการปรับเปลี่ยนปุ่มอย่างนี้ก็คลิกได้เลยนะครับ โทษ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  อ่ะคลิกนี้ได้นะครับมาเรียกปรับว่าให้มันเป็นปุ่มอะไรนะครับ มีแฟลชมีปุ่มอ่า toggle คือ on off อะไรเงี้ยครับ มันมีลองเล่นดูนะ มีหลายมีหลายอย่างเยอะมากเลย นะครับ ลองเล่นศึกษาดู เนาะเดี๋ยววันหลังอ่าเดี๋ยววันหลังเราจะมาสอนเรื่องการทำพวก time code การทำพวกเอ่อ moving truss อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมอ่าเดี๋ยวว่ากันต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับดีครับ